Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
สวีดัสสวัสดีชาวฟีฟ่าชาวฟีฟ่าชาวโมบายชาวพับจีชาว อาร์ วี ชาวกอลิน่าชาวเด็กเลี้ยงผู้น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม แอล หนึ่งหกเจ็ด X ตัวนี้เลยนะคนเก่าคนเดิมเพื่อนเติมคือไอ้เหี้ยกูมีท่าเพราะว่ากูเพิ่งทำภารกิจเสร็จมาก็ต้องขออภัยกับคำหยาบคายที่พูดไปด้วยนะครับอืมก็ถ้าใครดูอยู่ก็ให้เรียกถ้าเป็นใครที่เป็นเด็กก็เรียกพ่อพ่อแม่ ปู่ย่าตายายพี่น้องอะไรมาดั้งดูด้วยก็ได้นะอืมจะได้เป็นการสั่งสอนไปในตัวนะครับเพราะว่ามันมีคำหยาบคาย What the mail เพราะว่ามันมีคำหยาบคายค่อนข้างเยอะนะครับก็ต้องขออภัยไว้ในณที่นี้ด้วยนะไป แล้วถามว่าวันนี้เราจะมาทำคลิปอะไรเหรอครับวันนี้เราจะมาทำคลิป ทำภารกิจ Free Fire นั่นเองนะซึ่ง ตอนแรกผมจะทำจะจะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะอาจจะมาทำภารกิจนี้แล้วเออนี่นี่ใบใช่นี่ไม่ใช่ ไปไหนแล้ววะ อ๋อผมทำเสร็จแล้วภารกิจ skin ปืนนะที่มันจะได้ skin ปืนนะนะเออไม่ใช่อันนี้อันนี้ rank Gold จะได้นะ rank Gold สามแต่กูก็ยังขึ้นไม่ได้นะเพราะว่ากูกากจะไม่มีคนแบกว่าเราจะมาทำภารกิจนี้กันนะอืมอืมสุดยอดไปเลย แล้วก็จะมาลองเล่น map นี้ด้วยเนี่ย ซึ่งกูได้ลองเล่นมาแล้วล่ะแต่กูลืมอัด พูดซะดีเลยตอนเล่นนะแต่ลืมอัด เรียบร้อยเลยกู ก็เข้าไปรอกันได้เลยนะ แล้วก็เขามีเขามีภารกิจแจก skin ปืนนะสองวันแล้วเขาไม่รู้ว่าจะมีไปถึงวันที่เท่าไหร่นะแต่ กูก็ทำภารกิจเสร็จไปแล้วมันมันมันมีสามวันแล้วแหละแต่แต่แต่ผมทำภารกิจเสร็จแค่สองวันวันที่สามไม่ได้ทำนะเนื่องจากไม่ว่างนั่นเองนะไม่ว่างจริงๆไอ้สัส ปปืนที่เราก็จะใช้เราก็จะใช้ R เอ็ม พี สี่สิบ กับอืม เอ็ก เอ็ม แปด นะไม่รู้กูเรียกชื่อกูเรียกชื่อถูกหรือเปล่าวะ น่าจะถูกนะ เดี๋ยวเราจะก็ไปลองดูใช่ เอ็ก เอ็ม แปด กับ เอ็ม พี สี่สิบ ถูกต้องชัวร์ต้มมาเอาใส่กูลืมซื้อเกาะช่างแม่งเนี่ยภารกิจแจก skin ปืนนี่กูโคตรชอบเลย skin ปืนสองอันเนี้ยแต่กูได้ skin ปืนไก่มาโอ้ นี่โคตรเท่เออถือ เอ็ก เอ็ม แปด ด้วยนะ วัด ไปอย่างแรกนะ ดูนะว่าพิกัดที่มันขึ้นมันโอ้ยเหี้ยเอ้ยมาถึงกูก็เป็นเทพเจ้าเลยเหรอเนี่ย ก็ทำไงได้นะคนมันคือพระเจ้านะไอ้น้อง อย่ามาเปรียบเทียบกับพระเจ้า อย่ามาแย้ม กับพระเจ้ากูยังไม่โดนเลย อย่ามาแย้มกับพระเจ้า อย่ามาแย้มกับพระเจ้าหนึ่งเจ็บสอง เออวิ่งไม่ได้เออไปละจังหวะนี้ ยังไงฮะยังไงจังหวะนี้ อ่ายิงเพื่อนกูเหรอยิงเพื่อนกูเหรอยิงเพื่อนกูเหรอหัวแตกไปทีน้อง ใครบ้างอาจใครบ้างอาจใครจะมาไฟใครจะไฟใครจะไฟมาเลยใครจะไฟอะน้อง เฮ้ยทีมกูไก่ใช่ไหมเนี่ย โหแม่ย้อยอือ อย่างนี้ต้องเข้าแรกอย่างนี้ต้องเข้าแรกอย่างนี้ต้องเข้าแรกอืมโอ้ล่วงเลยกูไม่น่าแลกเลย กงเกาะไม่ต้องใส่ไม่จำเป็นนะนะอืม เรามันใส่บวกอยู่แล้วนะเดี๋ยวมันมีกล่องอยู่ด้านล่างใช่ไหม โอ้ มันคืออะไรอ่ะอ๋อเอาเฮียมันกลายเป็นเทพเจ้าไปแล้วนะอืมเราก็ไม่หวั่นนะ ผมขอเรียกมันว่าเทพเจ้าแล้วกัน เทพเจ้าไก่มานี่เทพเจ้ากุ๊ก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 โอ้กูไม่น่าแลกเลย มาเทพเจ้ามันเหรอเทพเจ้าเทพเจ้าเทพเจ้ามาเทพเจ้าเทพเจ้าก็มาดิเทพเจ้าเทพเจ้าไหนวะ ไหนวะเทพเจ้าอยากเจอเทพเจ้าอัดหัวสักสักสองโอ้โหแม่ย้อยอื้อแม่ย้อยเฮียกูไม่น่าท้ามเลยเฮีย มาแม่งสองคนเลย เกินเกิน โอเคไปที่พิกัด เอ นะแล้วกูก็มาถึงพอดีเลย มาใครจะวัดใครจะวัดใครจะบวกมาเลยใครจะบวกอะ ใครกล้าบวกก็เข้ามาเลยโอ้กระจอกกันทั้งนั้นเลยเอ้ยเดี๋ยว มา เดี๋ยววิสวมชุดเกราะกลายเป็นไอรอนแมนนะจ๊ะกลายเป็นเทพเจ้าแล้วมึงมาดิกูคือเทพเจ้า ไหนวะ ไอพวกลูกกระจอกทั้งหลายมานี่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  อย่า เฮ้ยไม่ตายวะ วิวจู๊กเหรอจู๊กก็หัวแตกหัวแตกจู๊กก็หัวแตกไปสิไอ้น้อง เฮ้ยเหี้ยเลือดกูเหลือน้อยเอ้ยเลือดน้อยนานไปไป อ่าใครบังอาจทำเทพเจ้าได้ถึงขนาดนี้ อืมแล้วใครยึดฐานกูเนี่ย ยึดฐานกูเหรอยึดฐานกูเหรอ ยึดฐานมาดิมามา อืมเรียบร้อยไอ้เหี้ยอ่า skill ปืนมันไม่ได้บวกมันแค่บวกอัตราในการยิงมั้งไอ้ปืนนั้นนะ อืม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 เอา เอ็ม พี เอา เอ็กซ์ เอ็ม แปด อัดตัวไป อืมอืมหัวแตกอ้าวรวบร้อยล่วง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 ไปดีรอเหี้ยอะไรล่ะ โอ้ยเหี้ยตกใจกูไม่ย้อยมึงก็ขึ้นไปเก็บดีโง่เก็บอ่ากล่องเทพเจ้าอ่ะ เดี๋ยวกูเก็บเองไอ้น้องเอ้ยเออไอ้เหี้ยมันเป็นเทพเจ้าพวกมึงไม่เก็บกันนะ ไม่ไหวละไม่ไหวละต้องเปิดโปรแล้วนะ อย่าให้เทพเจ้าต้องทำแบบนี้อย่าให้อย่าให้พี่ต้องทำแบบนี้แม่น้อง โว้โดดหลบลงมาเป็นไงหลบแบบดิจิตอลนะเออไปแล้วจ้าไปแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยยิงกูเจ็บที่ไหม มันมีสามสิบสี่อ้ออยู่นี่พอดีเลย ร้อยเพื่อนเอ้ยเฮ้ยอ่าลูกอีหลอยมึงอะฮะมึงหลอยกูเหรอหลอยผมนี่ว่าหลอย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 ใช่หลอยใช่อ่าฮะหลอยอีกแล้วจ้าคนเดิมปะวะคนเดิมมีหัวร้อนนะถ้าเป็นคนเดิมมีหัวร้อนเอาดิ
I don't believe in destiny, I just do what's best for me.
เฮ้ยไม่ตายได้ไงยิงหมดแมกกาซีนแล้วนะอ้าวล่วงล่วงล่วงไปล่วงไปอือหือเก็บใครไม่ได้สักคน
This is my quest, I make it known. They call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes, call me aggressive with my flow.
อ๋ออ๋อเอาดิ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 จะวัดเหรอจะวัดเหรอจะวัดหัวแตกนั่งย่อไปก็หัวแตกดิไปแล้วของเทพเจ้าเป็นไงล่ะไปเอากูไม่ให้มึงเอาหรอกเน้นคิวแล้วกันตอนนี้ไม่ได้เน้นสู้นะอยู่ที่ไหนที่พิกัดที่ซีไปเลยพิกัดซีวิ่งแบบเทพเจ้าปูนปูนไปแล้วจ้าอืมร้อยอัดตัวแตกอัดตัวแตกไปสิอัดตัวแตกไปสิหลังมึงอะเพื่อนอืออือหัวแตกหัวแตกหัวแตกโอ้ยเพื่อนไม่ยิงเลยเพื่อนมี skin ปืนเพื่อนมี skin ปืนใหม่แท้ๆเพื่อนทำไมเพื่อนไม่สู้อะเพื่อนขึ้นไม่ได้เฮ้ยเนี่ยอะไรของคุณครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ยกูขึ้นไม่ได้อะแล้วกูจะขึ้นยังไงกูต้องไต่ขอบไปอย่างนี้เหรอมันไม่ใช่วิถีเทพเจ้าโอ้โหมึงมีระเบิดเยอะจังวะเฮ้ยมันอยู่มาพิตี้มันก็มาปูนตี้กูไอ้กูเปิดไมค์พูดกูเปิดไมค์ด่าไปแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะที่ไม่ได้ลงคลิปนานนะนะอืมอืมนะอืมนะโอเคหัวแตกเก็บสองจ้ะใช้ เอ็ก เอ็ม แปด อัดตัวไปโอ้ยหลอยอีกแล้วทำไมมึงชอบหลอยอะมึงชอบหลอยใช่ไหมมึงชอบชอบหลอยกันใช่ไหมฮะชอบหลอยกันเหรอชอบหลอยชอบหลอยเหรอฮะชอบชอบหลอยอะชอบหลอยฮะชอบหลอยเหรอมีคนมาหลอยฝั่งนี้แน่นอน อืมนี่ไงนี่ไงนี่ไงลูกอีหลอยอ่ะโอ้โหลุมอ่ะเกิน เกิดที่ A ไปเลยไป A ไป A เดี๋ยวมันจะต้องมีกล่องเทพเจ้าอยู่แถวนี้โอ้ยโอ้โหใจ เย้ยโอ้ยโอ้ยระเบิดลงได้ไงวะเนี่ยเลสโซนหรือไงวะเนี่ย เทพเจ้ามาเหี้ย เลสโซนมาลงหาแม่มึงเหรอ เอาตัวเทพเจ้าตายไปเลย หนึ่งคน เราสามารถฆ่าเทพเจ้าได้ไงก็ไม่รู้นะอืมก็คนมันโหดนะ แล้วกูมาผิดทางไอ้เหี้ย มาผิดทาง อืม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 โอ้ยหัวแตกหัวแตกไปสิหัวแตกหัวแตก หัวแตกอืมกูก็ตายเหมือนกัน เพื่อนมันเก้าสิบสี่แล้วแพ้แน่เลยทีมกากอะโอ้ได้ทีมกากอะได้ทีมไก่ มึงอย่าเล่นไก่กันดิเพื่อนโอ้โอ้ my god โอ้ my god ดูอะไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเล่นไก่นะอืมเกินนะเกิน โอ้โหอันนี้ก็บุกเป็นเตียงเลยบุกเป็นเตียงเลย บุกเป็นเตียงเลยบุกเป็นเตียงเลยตายไปหนึ่ง เก็บตัวบนเก็บตัวบนหัวแตกอืมกูแพ้อีกแล้ว เออกูแพ้อีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้ยเหี้ยเอ้ยเล่นไก่นะมึงเล่นดีๆหน่อยดิโอ้ไก่กากกะโหลกกะลานะไม่ไหวเลย เดี๋ยวเราไปดูแต้มเรานะเราฆ่าได้กี่คน โอ้ยี่สิบสองอะนะอืมดูอะโคตรไก่กันนะเล่นแต่ละคนอะไอ้เหี้ยเอ้ย แล้วก็คนหนึ่งค่าเจ็ดคนหนึ่งค่าหนึ่งอะอืมเกิน มึงดูทีมอื่นไอ้เหี้ยมึงดูทีมมันไอ้เหี้ยมีแต่คนเล่นแบบเป็นไอ้เหี้ย ไม่ไหวเลยพวกมึงเนี่ย กะโหลกกะลานะ กี่โมงไปงั้นเลยแหละกูไอ้เหี้ย รอนะรอ เฮ้ยเวลยี่ห้าแล้วเอ้ยสามสองสามสิบห้า มาเราจะมาดูของนะฮะว่าเวลสามสิบห้าเราจะได้ตังค์หรือว่าจะได้หนึ่งสองสาม เฮ้ยเหี้ยได้กางเกงถาวรแจ๋วเลย คนอยากได้เลยตอนนี้เหี้ยถึงมันจะกากก็เถอะอืมก็คนไม่ได้เติมไว้อย่างเงี้ยนะเจอของฟรีก็โอ้ก็ตาลุกวาวเลยเหี้ย กูเลยยังชอบเลยปีนี้ จี เอ็ม แจกของฟรีโคตรเยอะ โอเคเข้ามาอยู่ในเกมแล้วเฮ้ยครั้งนี้มึงเล่นกันดีๆหน่อยนะเพื่อน กูอัดคลิปอยู่นะเพื่อนมึงอย่าทำให้กูเสียหน้าสิ เอาเอาดีๆเอาแบบเอาแบบเฟี้ยวๆงอๆเลยเอาเฟี้ยวงอเลยเอาให้มันอึ้งกันเลยวะ มึงเล่นไปได้ยังไง จากนั้นจัดการเอา เอ็ม พี สี่สิบ เอ็กซ์ เอ็ม แปด แล้วก็ซื้อเกาะมาหนึ่งอันโอเคร่วมเริ่มได้ พอมึงเลย นี่โคตรหล่ออ่ะถึงกูจะเป็นตัวผู้หญิงก็ตามเถอะ นี่หญิงสองชายสอง แล้วกูรีโหลดกระสุนก่อน ไม่น่ายิงเล่นเลย ไปที่พิกัดซีลุย let's go come on go โอ้ยเหี้ยมันมามึง ไอ้เหี้ยทีมนี้ตึงจังวะมึงมาถึงมึงก็เล่นเป็นเลยเอ้ยมามาถึงมึงก็ได้เลยเหรอมาถึงก็ได้เลยเหรอโอ้ย เพิ่งเริ่มเกมมันได้เลยอะอะไรวะ
Just do what's best for me. Don't listen to
มึงมี skill carry ตัวเนี่ยไอ้สัตว์วิ่งเร็วชิบหาย
jealousy. This legacy, you gon' see what's
เปิดตำแหน่งเปิดตำแหน่งเปิดตำแหน่ง skill เปิดตำแหน่งเปิดตำแหน่ง
Watch me grow, put me to the test and watch me go. This is my
เปิดจุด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 ปัดจุดอัดตัวอัดตัวไม่โดนเลยเหี้ย
Call me offensive even though
โอ้ไม่ย้อยโอ้พระเจ้า ลองกันด้วยอ่าอ่าอ่าเฮ้ยโทษที โทษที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 ไปย่อเป็นเพื่อนไม่รู้ตัวโทษทีโทษที ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงมาเป็นเทพเจ้ามึงมาเป็น มึงมาเป็นพระเจ้าอีกแล้วเหรอ อัดตัวพระเจ้าเดี๋ยวจะอัดตัวพระเจ้าโชว์ นี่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 เอื้อตายเหี้ย ห้องนี้เป็นหวัด เพิ่งหายเนี่ย ขอสักหน่อยก็ยังดีวะ อู้อู้อู้มาไอสัตว์เฮ้ยกูยืนแรกทำไมมันไม่ตายวะ ปืนก็จะกินปืนอันเดียวกัน
Been through some injuries,
โอเคแม่งอยู่ตรงนี้พอดีเลยเนี่ย
studied them religiously, so I don't repeat
เราจะเฝ้าให้
People won't admit to me they don't want a victory, bad enough to get a
เราจะแฝงตัวเข้าไปแฝงตัวไม่ได้
know this journey I've been
โอเคเราแฝงตัวเข้าไป อ่าอ่าอ่าเหลี่ยมเหลี่ยมโอ้ยอะไรวะ
It's burning, all this passion hurts.
ไม่ไหวละไม่ไหวละในเมื่อกูซุ่มแล้วไม่ได้ผลก็ต้องบวกแล้วล่ะ แล้วพิกัด A อยู่ไหนวะนี่นี่นี่แหม่พูดอย่างกับ Minecraft เลย X Y Z เนี่ย มันเป็นพิกัดนั้นใน Minecraft ถ้าใครเล่นก็จะรู้ว่า มันคืออะไร บวกเลยกูบวกเลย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 โอ้ยเพื่อนไม่ยิงให้กูเลยเริ่มหงุดหงิดละเริ่มหงุดหงิดละคือเพื่อนกูเล่นเป็นกันสักคนไหมหรือว่ามันเล่นโหดกันเองมึงก็ไปยึดป้อมก่อนดิมึงเล่นเป็นกันไหมเนี่ยเพื่อนยังก็ตายยากตายเย็นเหลือเกินหนีไปไหนวะหนีเหรอฮะหนีเหรอยิงทะลุกำแพงโชว์เลยโอเคพิกัดที่บีไปเลยโอ้ยเหี้ยเอ้ยจะตายเลยไปแล้วจ้าโอเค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 มีคนมามีคนมามีคนมาอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่ก็เหี้ยแล้วอ้าวเมื่อกี้มันทำไมมันขึ้นแดงวะซ้ายขวาดีครับเพื่อนกูบอกให้ดูดีๆไงบอกให้ดูดีๆบอกให้ดูดีๆเป็นไงล่ะตายไปสิตายไปสิตายแล้วนะอืมตายเก็บสองเก็บสองมาดิมามากูหัวร้อนละไม่ไหวแล้วต้องบวกมั่งแล้วผมไม่โดนเลยเมื่อกี้เห็นแวบๆไปไหนแล้วโอ้ยลูกปืนหมดต้องอาศัยจังหวะนี้แหละอืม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 เอ็มแปดมาอืมอืมโอ้ยเอ้ยปืนหมดสับปืนไม่ทันลูกปืนลูกปืนไม่ใช่ปืนพูดผิดเฮ้ยอยู่นี่กันเหรอไปพิกัดดีเร็วมึงไปผิดทางเลยเพื่อนโอ้สายย่อแล้วนะเนี่ยแม่งอัดตัวกูตายอีกไปพิกัดซีเร็วพิกัดซีอยู่กลางไปเอากล่องก่อนเอ้ยอย่าจะถึงแล้วแคลรี่กูวิ่งช้าอย่างวะไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วมาดิมาตอนนี้จะแพ้โชว์ตอนนี้จะแพ้โชว์เดี๋ยวกูจะแพ้โชว์พวกมึงให้ดูเป็นไงล่ะ skin ปืนเหรอ skin ปืนมาดิ มา มาเลยหนู อืมตาย ตาย เอาตัวตายไปดิ สายเอาตัวผมไม่ได้สายเอาหัว skin ล็อกนี่ว่า อืมโอ้ย อืมยิงหัวกูแตกเลย ตอนนี้รู้สึกว่าผมจะคิวน้อยนะ เพราะมันตึงชิบหายเลย สู้หมอ สู้หมอ เอ้ย โอ้ย เพื่อนหลอยว่ะ เพื่อนมันหลอยว่ะ เปิดเลยจ้า โอ้โห ติดสปีดแล้วจ้า อืมมา มึงต่อยเหรอเนี่ยนะ ปืนมีให้ใช้ไม่ใช้
Believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, just jealousy. I see what's left of me, I see
เออเออตายตาย
see you
ตาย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 กูนี่แหละจะตายแล้วล่ะ โอ้โห
Just watch me grow.
ดีหลบกัน
And watch me go. This is my quest, and I'm
ระเบิด
they call me obsessive.
เดี๋ยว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 
Even
อืมห้าห้าห้าสองรอบไม่ตาย หายกูจะบ้าตาย ไปพิกัดเอด่วน มันต้องมีคนช่วยกูนี่ไงนี่ไงนี่ไงสวย ออกไปจากที่นี่ก่อนไอ้เหี้ยเลสโซนตกไอ้เวนเกือบตาย มันอยู่ไหนวะเนี่ย นี่ไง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 เหลี่ยมไงเหี้ยถามตัวเองไหมไอ้วอ เอออยู่ไหนวะหลอยกูอีกแหละ พิกัดต่อไปพิกัด A เหรอพิกัด A ทางนี้ ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายตายไม่ตายป่ะ อืมอืมอืมโอเคเพื่อนช่วยสวย ไม่ใช่กูนี่กูตายแล้วเนี่ยตะกี้ ต่อไปพิกัดอะไร
Want a victory, bad enough to get
กัดซีเว้ย
rather just go leave it be. And oh,
ระวังมีคนนะเพื่อนระวัง
I've been on since thirteen, working hard and learning, never stopping searching. Yeah, it's burning,
เออ
this passion
จะละมุนวุ่นวายที่หาย
working, writing down those words.
คือยังไม่มีตาไหนที่ผมไม่ใช้ที่ผมชนะเลยใช่ไหมเนี่ย ฮะเอากูมาอัดคลิปนี้ชนะจังเลย เวลาอัดนี่แพ้รัวๆเลยอะ เจ็ดสิบป่าวะ เจ็ดสิบป่าวะเฮ้ยเน็ตเน็ตเน็ตเฮ้ยเน็ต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 เฮ้ยเน็ตเป็นไรวะ โอ้ what the fuck โอ้ what the fuck what the fuck what the fuck โอ้ยกูวาร์ปวาร์ปกูวาร์ปไอ้เหี้ย นี่เป็นไรวะตะเกียคุณผู้ชมเห็นไหม เก้าเก้าเลยอ่ะโอ้โหกลายเป็นเทพเจ้าแล้วกลายเป็นเทพเจ้ากันแล้ว กลายเป็นมาว่ามันจะหนึ่งร้อยแล้วว่ะ แพ้แน่เลยเหี้ยตอนนี้ เว้ยเน็ตกากอ่ะเป็นอะไรไม่รู้เน็ตอ่ะ เฮ้ยกูอัดตัวไปตั้งขนาดนั้นไม่ตายเหรอ ทำไมเวลากูเล่นเวลากูอัดคลิปรู้สึกว่าปืนแม่งจะเบาลงนะเนี่ย แน่ ยิงใครไม่ตายเลยอ่ะ อ่ะขึ้นหนึ่งร้อยอ่ะเน็ตกูอ่ะเอา เป็นเหี้ยอะไรนะหาว่าหัวร้อนละ อืมอืมอืม มึงหนีเหรอมึงหนีเหรอมึงหนีเหรอ มึงหนีกูเหรอมึงหนีกูเหรอมึงหนีเหรอ
Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back.
หนีเหรอเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยม เหลี่ยมเหลี่ยมเอ้ยระเบิดไอเวนเอ้ย โอ้ย
Keep my head up, staying strong,
รีบไปเลยไม่
Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be
จะชนะอยู่แล้วมันเล่นระเบิดกันนี่หว่าโกงอะ
every breath, see my message start to spread.
โอ้โหเก้าเก้าแล้วเฮียแล้ว เร็ว สวยชนะเว้ย อือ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 เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงเป็นไงอ๋อเป็นไงมึงดูถูกลูกน้องกูเหรอ อืมดูถูกมาอาจดูถูกมาอาจดูถูกอืมเน็ตกากอะเป็นไงล่ะเน็ตกากก็เฟี้ยวได้นะ ไม่ไหวเลยอะ เฮ้ยเหี้ยกูฆ่าน้อยเหรอเนี่ย โอ้ทำไมกูคิวน้อยจังวะครั้งนี้ ไม่เป็นไรแต่ก็ชนะนะอืมไม่ใช่จะโม้ ชนะนะ ใจกูหายแวบไปเหี้ยตอนเก้าเก้าอ่ะไอ้สัตว์ ไม่ไม่ใช่ตอนเน็ตนะตอนนี้เหี้ยคะแนนเก้าเก้าอีกแต้มเดียวกูก็อาจจะใครจะได้วะไอ้เหี้ยเพื่อนกูวิ่งไปได้เลยสัตว์ โอเคปิดคลิปค่ะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายถ้าใครอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้คลิปนี้เลยนะครับเออแล้วก็ไม่ต้องสงสัยนะทำไมไม่ค่อยได้ลงคลิปนะติดเรียนจริงๆนะครับโอเค บ๊ายบาย intro มา
Going under. Oh.